เรามากินข้าวร้านเนี่ย ร้านไม่รู้อ่ะ
ร้านอะไรไม่เห็นร้านเลย
ฮัลโหล
แต่มีน้ำด้วยอ่ะน้ำอร่อย
อ้าว
แข่งกันเหรอครับสวัสดีครับ
มาก ยังไม่ได้กินเอาเหรอ
สวัสดีครับ วันนี้ผมอยู่ที่นี่นะครับ นี่
อ๋อโอเคโอเค
ดอยแม่สลองนะครับ แล้วก็ ผมไม่ได้มาคนเดียวนะครับ มีผมเนาะ มีนัทน่าจะคุ้นหน้าคุ้นตากันอยู่แล้ว วันนี้ผมพาน้องๆมาด้วย
ให้ทายแก้วนี้เท่าไหร่
นี่ คนนี้คีนะครับ คนนี้ออมนะครับ
สวัสดีค่ะ
และนู่นนะครับ พ่อหนุ่มลึกลับของเราถอย dolly ไปตรงนั้นนะครับ นั่นคืออั๋นนะครับ ผมพาน้องๆมา กางเต็นท์นะครับ เดี๋ยวเราจะไปกันที่ ดอยพญาไพร ซึ่งใช่ มันก็ต้องขึ้นจากทางนี้แหละ ดอยแม่สลองนี่แหละ บรรยากาศชุ่มฉ่ำนะฮะ สวีดัตสวัสดีจากกรอเทปครับทุกคน ทริปนี้ผมเริ่มต้นที่ร้านก๋วยเตี๋ยวข้างทางนะครับ เพราะว่าผมแวะเติมกำลังกายกันก่อน ขับรถมอเตอร์ไซค์ขึ้นดอยแม่สลองมาแบบเหนื่อยๆนะครับ และก็ใช่ครับ นอกจากจะไม่ได้เดินทางด้วยรถเก๋งคันเล็กเหมือนกับที่ปกติกรอเทปทำแล้วนะครับ ครั้งนี้ผมยังมีเพื่อนร่วมทริปมากหน้าหลายตา ซึ่งก็เป็นน้องๆที่ทำงานผมเนี่ยแหละครับ เป็นรุ่นน้อง พอดีเขาอยากมาเที่ยวกับกรอเทปด้วย ส่วนผสมแบบแปลกๆแบบนี้นะครับกำลังจะไปกางเต็นท์แคมปิ้งกันที่ดอยพญาไพร แล้วอะไรกันนะโดนใจให้ผมขับรถมอเตอร์ไซค์มาในวันที่ฝนตกแบบนี้ เอาจริง ๆ ก็น่าจะเป็นด้วยเหตุผล 2 ข้อใหญ่ๆนะครับ อันดับแรกเลยคือ ผมไม่เคยขับมอเตอร์ไซค์ของผมเนี่ยขึ้นดอยแบบจริง ๆ จังๆเลยนะ แบบไปแคมปิ้งค้างแรมอะไรอย่างเงี้ย สองเลยก็คือน้องคีคนที่ซ้อนมอไซค์ผมเนี่ยนะครับ มีอาการเมารถ แบบว่าเวลตันเลย คือนั่งรถยนต์แม้แต่ทางเรียบก็สามารถเมาได้นะครับ แต่ในเมื่ออยากจะมาเที่ยวด้วยกันมันก็ย่อมได้นะครับ รถยนต์คันแดง1คันของนัดนะครับ ไว้สำหรับขนของสัมภาระด้วย แล้วก็มอเตอร์ไซค์1คันลุยฝ่าฝนกันไป เส้นทางที่พวกผมขับขึ้นมากันจะผ่านดอยแม่สลอง ซึ่งก็ถือว่าชันระดับหนึ่งเลยนะ อย่างคลิปผาตั้งที่ผ่านมานะครับ ผมให้ความชันของดอยผาตั้งอยู่ที่8เต็ม10 ดอยแม่สลองเอาเป็นประมาณ6เต็ม10แล้วกันครับ ถ้าเทียบกับผาตั้งเนาะ ถามว่าชันมากไหม ก็มีจุดที่ชันนะครับ แล้วก็มีจุดที่คดเคี้ยวด้วย แต่มันก็มีจังหวะให้พักหายใจอยู่บ้างนะครับ มันไม่ได้เป็นดอยที่ขึ้นยากมากมายนะ แต่ใดๆแล้วก็เดินทางกันด้วยความไม่ประมาทนะครับ เพราะว่าบางจุดก็ทางแคบ ยิ่งเป็นฤดูฝนแบบนี้ก็ต้องระวังถนนลื่นกันด้วยนะครับ
โอ้
ทุกคนฮะ คือนี่ ตอนนี้เราอยู่ตรงนี้นะครับ มันเป็น ลานบิน เอ้ย
ลานบิน
<laughs> มันเป็นลานฟุตบอลนะ ฟุตซอลนะ แล้วก็ทางขึ้นเราที่เราจะขึ้นไปมันอยู่ทางนั้น แล้วทีเนี้ยเขาปูตัวอิฐบล็อกตัวหนอนไปแล้ว ซึ่ง อาจจะต้องสลับเปลี่ยน จากรถยนต์เป็นรถมอเตอร์ไซค์เพื่อที่จะขึ้นไปนะครับ รถยนต์ก็สามารถจอดตรงนี้ได้ ถ้าเอารถยนต์ขึ้นไปไม่ไหวนะ แต่ว่าสุพนัทว่าไงครับ ขึ้นไปไหวไหม เอาคุณแน่ใจนะ
เขามาส่งรถที่นี่หลายรอบแล้วพี่ เขาจะไม่ขึ้นได้ยังไง
ลงไปเคมสเกิร์ตนี่ไม่เอานะ
เขาบอกว่าเขาจะลอง
มอไซค์สบายสบายอยู่แล้วอ่ะเขาบอกอ่ะ
สบายสบาย สบายไหมเนี่ยขึ้นได้ไหมเนี่ย
ขึ้นไม่ไหว น่าจะได้ลง ตามในคลิปเลยครับทุกคน ผมขับรถขึ้นไปแล้วก็ติดซะงั้น
ทุกคน อุ้ย
สงสัยเลี้ยงรอบมาไม่พอ
สาบเบรกสาบเบรก
ทางที่พ่อหลวงบอกว่ามอไซค์สบายสบายอาจจะเป็นเวฟปีศาจที่สบายก็เป็นได้นะครับ
กินเบรกเลยนะทุกคน
แต่เอาจริงๆมันก็มีชันอยู่แค่จุดเดียวนะ
ถ้าเกิดคนเดียวน่าจะได้นะคะทุกคน
พ้นตรงจุดแรกมาได้เนี่ย เราก็ขับรถเข้าไปแค่ประมาณ 300 เมตรก็ถึงแล้ว
สองคนนี่น่าจะหนักไป
ส่วนใครที่ไม่เอารถเข้าไป
ถ้าเป็นผู้หญิงตัวเล็กๆก็น่าจะได้
จะเดินเข้าหรือจะให้พ่อหลวงเจ้าของแคมป์มารับก็ได้นะครับ ส่วนใครที่สงสัยว่าเอ๊ะพ่อหลวงนี่คือใครสำหรับคนภาคเหนือนะครับ ผู้ใหญ่บ้านเราจะเรียกว่าพ่อหลวงนะครับ ก็คือคำว่าหลวงสำหรับภาคเหนือเนี่ยคือเป็นใหญ่เป็นโตนะครับ ผู้ใหญ่บ้านนั่นแหละ ถึงลานแล้วนะครับพญาไพรแคมป์ไซต์นะฮะ นี่ ผมจอดรถตรงนี้ ที่นอนอยู่ข้างบนนู่นนะฮะ นู่นเลย นะครับ แล้วฝนก็กำลังตกพรำๆหาที่หลบฝนก่อนละกัน
ความอุ้ยมันเริ่มไม่พำแล้วอ่ะ
มันไม่พรำแล้วเนี่ย
ไอตัวนี้มันวิ่งมันใช่ตัวท้ายไหมมันวิ่งไม่ทันเพื่อนอะ
เราก็ถึงแล้วนะครับ ตรงนี้เป็น ทางเดินขึ้นไปนะ ลานกางเต็นท์อยู่ข้างบนนะครับ ห้องน้ำอยู่ตรงนี้นะ เมื่อกี้พ่อหลวงมารับแล้ว แล้วก็เขาก็บอกว่า ตามสบายเลยนะครับ ตอนนี้เราขอ สำรวจก่อนสักแป๊บว่าเราจะกางเต็นท์จุดไหนนะฮะอาจจะ มันไม่ได้กว้างนะ มันก็มีจุดกางเต็นท์อยู่ประมาณแบบ 4-5 จุด แล้วก็ บางจุดก็จะเป็นที่ร่มนะครับ สำหรับแบบว่าฉุกเฉินยาม ฤดูฝนนะครับ เผื่อแบบฝนหลงฤดูอะไรเงี้ยก็ไปกางในที่ร่มได้ มันก็จะจุประมาณเต็นท์ประมาณ 3-4 หลังอะไรเงี้ยผมเห็นเดี๋ยวพาไปดูนะครับ แต่ตอนนี้ขอไปตรง ลานเมนก่อนลานหลักนะครับ ซึ่งมันเป็นลานกว้างพอสมควรเลยนะก็ต้องเดินขึ้นเนินไป นี่ เนินในไร่ชา นะครับ ไอ้ยาสัญญาณครับ สัญญาณเต็มเปี่ยม
ไปบอกตอนไหนฉันเป็นคนออก
พญาไพรแคมป์ไซต์จุดกางเต็นท์ที่อยู่ท่ามกลางหุบเขาดอยพญาไพร อันนี้ผมไม่แน่ใจว่ามันเรียกว่า unseen ได้ไหมนะครับ แต่ก็ตามสูตรของกรอเทป ผมจะให้ข้อมูลที่พักเพื่อเป็นแนวทางสำหรับทุกคนนะครับ ลานกางเต็นท์ที่นี่จะเป็นสวนที่อยู่ท่ามกลางไร่ชา ราคาคิดเป็นรายหัวคนละ 350 บาทต่อคืน ถ้า request มีข้าวเย็นและข้าวเช้าเพิ่มนะครับ จะเพิ่มคนละ 100 บาท ซึ่งเป็นกับข้าวพื้นเมืองของชาวเขาในพื้นที่นะครับ ที่นี่มีลานกว้าง มีแคร่สำหรับเต็นท์เดี่ยวๆ ห้องน้ำก็มีให้เข้า 2 จุดใหญ่ๆนะครับ มีเครื่องทำน้ำอุ่นด้วยจุดหนึ่ง แล้วทางแคมป์เนี่ยเขาจะรับนักท่องเที่ยวแค่ทีละกรุ๊ปนะครับ ซึ่งก็ทำให้ได้บรรยากาศความเป็นส่วนตัวประมาณนึงเลย เหมือนเราเหมาลานไปเลยนั่นแหละ อ้าว ไป take off หลังจากที่พวกผมกางเต็นท์กันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ คืนนี้เรามีที่นอนกันแล้ว ก็เดินลงไปเล่นที่ศาลาข้างล่างกันนะครับ ไปนั่งเล่นไปพูดคุยกับเพื่อนๆที่ทำงานกันนี่แหละ เพราะว่าฝนมันตกบ้างหยุดบ้างนะครับ เดี๋ยวก็แดดออก เดี๋ยวก็ฝนตก จะให้อยู่ในเต็นท์ตลอดก็คงจะไม่ไหว ตอนนี้เวลา 3:30 นะฮะเหลือเวลาอีกประมาณโอ้เกือบ3 ชั่วโมงอะกว่าข้าวจะมา แล้วก็ นั่งชิลกันไปก่อนแล้วกันพักผ่อน
แต่อันนี้นะพี่สายชิล สนใจตู้ข้างๆได้นะครับ <laughs> มี
นี่ มันเข้าได้ไหมเนี่ย
หลายแบรนด์
โอ้โห
ต้องเซ็นเซอร์ก่อนแต่บอกว่าหลายแบรนด์
เอาให้บีมไปเบลอร์แล้วกันนะ
แบรนด์น้ำดื่มมากมายเลยครับไม่ว่าจะแบรนด์น้ำดื่มช้างน้ำดื่มนะน้ำดื่มช้างน้ำดื่มสิงห์นี่
อ๋อน้ำดื่มน้ำดื่ม
น้ำดื่มนะน้ำดื่ม แต่น้ำดื่มลีโอไม่มีเอ้ยไม่ใช่ <laughs> อันนี้ไม่ได้นะไม่ได้
มาเป็นชื่อแบรนด์เลย ใช่ บรรยากาศของพญาไพรแคมป์ไซต์ผมว่ามันแปลกตามากกว่าลานกางเต็นท์ปกติด้วยนะเพราะว่าอยู่ท่ามกลางสวนแล้วก็ไร่ชา ก็เลยได้ความดิบประมาณหนึ่งเลยนะครับ ลานทั้งลานเนี่ยเราสามารถเดินเล่นถ่ายรูปเล่นจะพักผ่อนก็เต็มที่ได้เลยสบายๆนะครับ มันนี่คืออะไรอะไรนะครับ
มะละหวาน
มะละหวาน ฟักแมวอ๋อฟักแมว
ฟาร์มแมว เออที่เขาในเมืองไขยอดไง
เอ้า แต่ทำไมหน้าตามันมีหนามหนาม
ก็มีหลาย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 อัน
อ๋อมีหลายพัน
ใช่ ต่างกันแค่สายมันเฉย
อ๋อ ทำไมมันเย็นล่ะพี่
ด้วยความที่บรรยากาศที่นี่มันชิลจัดนะครับ
แปลก
พวกผมเดินเล่นจนทำให้หิวซะก่อน ก่อนที่เวลาข้าวเย็นจะมาก็เลยได้มาทั้งมาม่าได้ทั้งไก่ต้มมาทำกินเองรองท้องกันไว้ก่อนนะครับอ๋อผมเกือบลืมบอกไปถ้าใครอยากจะประกอบอาหารเองก็สามารถทำได้เลยนะครับจะเอาเตาแก๊สปิกนิกหรือจะเอาเตาถ่านก็ได้เหมือนกับลานกางเต็นท์ปกติเลย คือพวกผมกลัวว่าข้าวเย็นมันจะไม่พอนะครับก็เลยตุนเสบียงกันมาไว้ก่อนเอามาทำกินกันเองที่นี่
ๆไม่ใช่เหรอพี่ อ๋อ
นี่นะครับแม่สีเรือนของเรา
อุตส่าห์กลับด้านไม่เอาแล้วดิ
โอ้โห แม่สีเรือนของเรานะฮะ อกหักให้ต้มไก่อกไก่ให้ต้มแดกอะไรวะ
ต้มผักไม่ใช่เหรอพี่
อ๋อใช่เหรออ๋อเป็นอย่างนั้นเหรอ
<laughs>
โอ้ my god
โอ้โหอันนี้ให้กันทั้งสวนเลยป่ะครับเนี่ย
แค่นี้เอง
มา
โอ้โห
อย่างบ้านเรากินนี่โอ้
มื้อเย็นที่พวกเราทานเป็นกับข้าวพื้นเมืองนะครับ หน้าตากับข้าวมันอาจจะดูแปลกๆหน่อยแต่รสชาตินี่อร่อยมากเลยนะ ลาบหมูหมกผัดฟักแมวแล้วก็ผักสดๆเลยนะครับเด็ดจากสวน
ท้องเลยอะ
เด็ดเองจากมือเลยสวนข้างๆนี่แหละ
เป็นไงคะ อร่อยค่ะ
นี่นี่ ตัวผมเองเนี่ยไม่ค่อยได้มีโอกาสเที่ยวกับเพื่อนที่ทำงานสักเท่าไหร่นะครับ อาจจะเป็นจังหวะเวลา อาจจะเป็นสภาพอากาศที่มันทำให้เราได้ใช้เวลาร่วมกัน แม้ว่าจะทำงานด้วยกันมาสักพักแล้ว แต่ก็เหมือนผมได้ทำความรู้จักกับน้องๆใหม่อีกครั้งนะครับ
ตอนนี้เรา กำลังจะขึ้นไปที่พักข้างบนนะครับ
เอาไปไหมเผื่อใช้เนาะ
อ๋อ
เอาให้ทีมข้างหลังไหมเนี่ย
ได้ครับผมขอบคุณมากครับ
เผื่อมันได้ใช้คำบนเนาะ
ได้ครับขอบคุณมากครับผม
เอาหลอดเดียวไหมหรือว่าไง
ฮะอันเดียวก็ได้ครับผมขอบคุณมากครับ
ฝนที่ตกลงมาตลอดทั้งคืน ทำให้ผมได้มีเวลานั่งพูดคุยเล่นเกมด้วยกัน นี่คงเป็นช่วงเวลาที่แปลกดีที่เรานั่งด้วยกันแล้วไม่ได้คุยเรื่องงาน ผมว่าด้วยความที่เราเป็นกรุ๊ปเดียวของที่นี่ มันก็เลยได้บรรยากาศของความสนุกไปด้วย ที่นี่น่าจะเหมาะกับการมาเที่ยวกับเพื่อนที่เป็นกรุ๊ปมากกว่ามาเที่ยวคนเดียวนะครับ แต่กอเทปเคยเที่ยวคนเดียวซะที่ไหนล่ะ วันนี้แบบ happy มากนะ
จริง
มีแบบถึงแม้ว่าฝนมันจะตกตลอดเวลาเงี้ยแต่พอเรามาเที่ยวกับทีมงานเยอะๆอะไรเงี้ยหมายถึงว่าเที่ยวกับเพื่อนที่ทำงานอะไรเงี้ยมันก็เป็น
อืม
อีก mood หนึ่งอีกสไตล์หนึ่ง
อืมถือว่าสนุกนะพี่
ก็ได้แบบ เล่นเฮฮากันปาร์ตี้กันอะไรเงี้ย
ใช่
นานๆทีมีครั้งมันก็โอเคอะ คงเป็นอีก mood หนึ่งที่กอเทปได้ ซึ่งก็ แปลกดี
ถ้าห่างออกไปจากตรงนี้จะมีอะไรนะพี่ ผาสันผาใช่ไหม
สัน ผาพญาไพ
อืม
จริงๆอยากไปมากแต่ว่า
อยากไปมาก
เขาบอกว่ามันสภาพอากาศอ่ะ มันฝนตกมาตลอดทั้งอาทิตย์เนาะซึ่งทำให้แบบว่าทางที่รถพาเราไปส่งอ่ะมันไม่สามารถไปได้อย่างเงี้ยต่อให้รถ
อืม อืม อืม
four wheel ก็ไปไม่ได้เมนอาจจะต้องแบบพันโซ่ขึ้นไปอ่ะ
อืม อืม
<laughs> เราก็เลยแบบไม่เขาไม่ได้พาไปในช่วงนี้อะไรเงี้ยเขาก็จะ คือเขาจะไปเคลียร์ทางเคลียร์อะไรไว้ในช่วงฤดูหนาวช่วงที่แบบนักท่องเที่ยวเยอะๆอะไรเงี้ยเนาะ
ครับ
ก็เสียดายเหมือนกัน
อืม
เอาไว้แก้เกม
แก้เกมเนาะ
เอาไว้แก้เกมช่วง ฤดูหนาวแล้วกันราตรีสวัสดิ์ครับ
โอเคครับเจอกันพรุ่งนี้
เจอกันพรุ่งนี้ สวัสดียามเช้าครับทุกคน เมื่อคืนฝนตกหนักมากนะครับ ใช่ หนักมาก ดูสภาพนะครับ มี2เต็นท์3เต็นท์นะครับ เต็นท์ที่รอดแน่นอนก็เป็น Decathlon นะครับ Fresh Back นะครับ แล้วก็ Moby Garden ก็รอดประมาณ 80-90% นะครับ เต็นท์ของอันรอดไหมครับ
ไม่เหลือครับ <laughs> เก็บเรียบร้อยแล้วครับ
เป็นเต็นท์ของอะไรนะครับของอัน
โอ้เต็นท์ซื้อมาจากจีนครับอุ้ยพูดอย่างนี้จะโดนไหมครับเนี่ย
โอ้ย โอ้โห
ราคา500กว่าบาทครับ
แต่จริงมันก็กันได้ประมาณนึงใช่ไหมมันแค่ซึมๆหรือเปล่าเมื่อคืน
มันซึมเข้าไปพี่แต่ว่าผมก็เอากระดาษทิชชู่เช็ดอีกที
อ๋อแต่พอนอนได้อยู่ใช่ไหม
นอนได้พี่
ช่วงฤดูฝนถ้าเราโชคดี เราจะได้สัมผัสกับบรรยากาศฟ้าหลังฝนในยามเช้า แล้วก็เป็นโชคดีของผมอยู่บ่อยครั้ง ที่ได้เห็นภาพบรรยากาศดีๆมาฝากทุกคน ฟ้าหลังฝนยังสวยเสมอ ผมหวังว่าจะได้ใช้คำนี้บ่อยๆนะครับ แต่คำว่าฟ้าหลังฝนเนี่ยมันก็อยู่กับผมได้ไม่นาน เพราะว่าฝนก็เริ่มตกลงมาแบบปรอยๆแล้ว เพราะผมก็จะต้องทยอยเก็บเต็นท์แบบรีบๆกันหน่อย ก่อนที่จะลงไปทานมื้อเช้ากัน มื้อเช้านี้เสิร์ฟเป็นข้าวต้มทรงเครื่อง นี่คือราคา 100 บาทที่เพิ่มขึ้นมา ได้ทั้งข้าวเช้าได้ทั้งข้าวเย็น คือบางทีผมก็สงสัยนะครับว่าที่พักจะเอากำไรจากตรงไหน แต่พ่อหลวงคนที่ดูแลก็บอกว่ามันไม่ได้มีต้นทุนอะไรมากมายนะครับ สวนก็สวนของเขา วัตถุดิบหลายอย่างก็หาได้ตามสวน นี่คงดูเป็นชีวิตที่น่าอิจฉาไม่น้อยสำหรับมนุษย์ออฟฟิศอย่างพวกผม ที่ราคา 100 บาทเนี่ย คงซื้อได้แค่กับข้าวแค่มื้อเดียวนะครับ ตอนนี้เวลา 9:30 นะฮะ เดี๋ยวเราน่าจะได้ออกเดินทางกันต่อละ นี่ คุณสุพนัทกำลังบังคับรถอยู่นะครับ
อ๋อใช่ครับ เดี๋ยวจะบังคับรถไปแล้วครับ
ใช่ เดี๋ยวจะเอารถคันแดงเนี่ยแหละออกไปด้วยรีโมทบังคับของเขา
รีโมทบังคับ
นะครับ <sighs> ไม่เคยมีสาระ <laughs> แล้วเดี๋ยวก็เดินทาง
ไปไหนพี่
เราน่าจะไปจุดชมวิวแถวๆนี้แหละ เพราะว่ามันเป็นทางผ่านพอดี ไป เดินทาง ป่ะ หลังจากที่พวกผมเช็คเอาท์กันแล้ว เช้านี้ผมปักหมุดไปที่จุดชมวิวแม่สลองใน เพราะว่าเป็นทางผ่านก่อนกลับพอดี คือถ้าใครมาที่ดอยพญาไพรแล้วก็จะเข้าไปที่ตัวเมืองเชียงรายเนี่ย ยังไงก็ต้องผ่านจุดนี้นะครับ จุดชมวิวนะครับ ดอย แม่สลองใน
โอเค
นะครับ ถึงแล้ว
ไม่ใช่ดอยกาสะลองนะคะทุกคนดอยแม่สลองนะ
ไม่ใช่ครับ มันไม่มีชื่อนี้นะครับ เขาทำจุด ชมวิวไว้ให้นะฮะ ดูดิ สวยเหมือนกันนะเนี่ย ตรงใกล้ๆนี้มันมีคาเฟ่ด้วยนะ จริงๆก็ติดอยู่กับที่ชมวิวนั่นเลย ไม่ใช่อะไรหรอกครับ <laughs> ผมรออยู่ตรงจุดชมวิวนี่ แต่ว่าน้องๆเดินไปคาเฟ่นู่นแล้วนะครับสองสาว เราไปหาคาเฟ่ก่อนก็ได้ เพราะว่าขับรถมาสักพักก็ เหมือนเกลือแร่กับน้ำตาลตก <laughs> นี่ครับคาเฟ่ นะครับ <laughs> โอ้วิว ใช่ ไปกันต่อครับลงจากดอยแม่สลองกันหมุดหมายต่อไปมันจะอยู่ไกลจากนี้นิดนึงนะครับแต่ถ้าเราจะให้ผ่านมันก็สามารถผ่านได้แหละ มันห่างประมาณ28กิโลเมตรดอย ใช่ครับมันเป็นกิโลเมตรดอยนะ ผมจะพาทุกคนไปดูสิ่งสวยงามแบบที่กรอเทปไม่ค่อยได้ไปกันเท่าไหร่นะครับนั่นก็คือสวนดอกไม้ ที่นี่คือแม่จัน Flower Garden สวนดอกไม้แม่จัน ตอนนี้เข้ามาข้างใน โดมแล้วนะครับ อะไรนะสวนดอกไม้
สวน ดอกไม้ Flower Garden แม่จันครับ
Flower Garden แม่จัน นะครับ คือ
เป็นไงพี่
มันก็เอาจริงๆก็คือดอกไม้อ่ะมันตามฤดูเนาะเขาก็บอกตรงๆเนาะจริงๆอ่ะค่าเข้ามันคนละ150
อืม
บาทแต่ว่าช่วงนี้เขาลดราคาลงเหลือ100เพราะว่าดอกไม้มันตามฤดูกาลอ่ะมันแบบมันก็มี
ครับ อืม มันก็จะมีเหี่ยวบ้าง
เหี่ยวบ้างเฉาบ้างอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ได้สวยเหมือนที่เขาเคลมไว้แต่แล้วพอเรามาดูจริงๆแล้วก็
เฮ้ยมันสวยนะ
ดีนะ ดีพี่
ใช่ คือถึงแม้ว่ามันจะมีเหี่ยวลงไปอ่ะแต่ว่าเขาจัดมุมอะไรอย่างเงี้ยโอเคไงมันก็เลยแบบผมว่ามัน
อืม
photogenic อ่ะแบบถ่ายรูปได้เยอะ ค่าเข้าสวนดอกไม้เนี่ยจะอยู่ที่150 บาทต่อคนนะครับแต่ถ้าช่วง low season จะอยู่ที่100 บาทซึ่งตั๋วสามารถนำไปใช้เป็นคูปองส่วนลดของคาเฟ่ธนาสปริงรีสอร์ทได้ พวกผมใช้เวลาอยู่ที่สวนดอกไม้นี้กันสักพักหลังจากตากแดดตากฝนขับรถลงดอยกันมานะครับ
พร้อมไหมครับ 3 2 1
เพื่อให้คุ้มค่าตั๋วพวกเราก็เลยเอาตั๋วไปแลกเครื่องดื่มที่คาเฟ่ของรีสอร์ทกัน ซึ่งตัวรีสอร์ทก็จะอยู่ไม่ไกลจากสวนดอกไม้นะครับ ขับรถข้ามมาถนนอีกฝั่งก็ถึงเลย
แต่ตะกี้เขามีจ้องนะ เออวะ
คือระหว่างรอน้ำนะครับเขา ชวนไปดูของสะสมของโรงแรมก่อน เหมือนเป็น feel อะไรนะคี พิพิธภัณฑ์ญี่ปุ่นอย่างเงี้ยเหรอ
เอามา
はい、どうぞ。どうぞ。これはですね。
すごいです
はいはいはい。あ、ตัวนี้คือลูปันเดส
โอ้สุเกですね
แปลว่าอะไรสุเก กรอเทปไม่สามารถคาดเดาอะไรได้ เพราะว่ามันคือการเดินทางไปพบเจอสิ่งใหม่ๆ บรรยากาศใหม่ๆ ปกติแล้วผมมักจะเที่ยวทริปที่คนไม่เยอะมากมายเท่าไหร่นะครับ แอบแปลกใจเหมือนกันที่ทริปที่คนเยอะแบบนี้ทำให้ผมรู้สึกสนุกแบบแปลกๆ ขอบคุณทุกคนมากนะครับที่รับชมกันมา แน่นอนว่านอกจากเพื่อนร่วมทริปที่ผมเดินทางมาด้วยแล้วเนี่ย ก็มีคนดูทุกคนนี่แหละที่เหมือนเดินทางมาด้วยกัน ช่องเล็กๆของผมจะออกเดินทางไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็จะบันทึกเรื่องราวมาให้ทุกคนได้ดูไปด้วยกัน ถ้าใครเคยไปดอยพญาไพรหรือมีสถานที่ไหนที่น่าสนใจก็มาแชร์กันได้นะ สำหรับเทปนี้พวกเราชาวกอเทป ผมมะตูม อัน นัท ออม คี ขอลาไปก่อนนะครับ เจอกันใหม่ในเทปหน้า สวีดัสสวัสดีครับ ไม่ใช่อย่างนะ ขาบป้นในเก้าหลุม
ขอโทษเด้ออามาไน ตอนนี้เฮาบ่ได้สั่งไผหรือเครียดให้ไผเพื่อโตเลย
โอ้ พี่เมื่อกี้โทรห้องเลย